สวัสดีค่ะ นักเรียนก็จำกันได้เนาะ ตอนนี้ก็แก่ขึ้นไปอีกเยอะเลย เพราะว่าพวกคุณก็ทำงานกันหมดแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสังสรรค์เลี้ยงรุ่นกันนะคะม.6 รุ่นที่ 25 เนาะมากันเยอะๆหรือเปล่า เพราะว่าคุณครูไปกันเยอะ นักเรียนก็ต้องมากันเยอะๆ โอเค บ๊ายบาย
ผมมาสเตอร์อุดม ตุลนพครับวันที่ 27 รุ่นที่ 25 นะครับ ถ้าพวกเราอยากเจอโปรโมเตอร์กันหรือเพื่อนๆนะครับ ขอเชิญนะครับเจอกันที่ศรีราชาลอดนะครับ ตรงบริเวณสระน้ำแล้วเราจะเจอกัน ในวันนั้นมีกิจกรรมอะไรมากมายสนุกสนานเฮฮาขอเชิญนะครับ ทุกคนครับสวัสดีครับ
ศิษย์เก่าดาราสมุทรรุ่น 25 ทุกคน เรียนเชิญนะพรรคพวกกำลังจะรวมตัวกันวันที่ 27 เมษายนนี้ที่ ศรีราชาลอด ให้มากันเยอะๆนะ จะได้ ระลึกถึงความหลัง แล้วก็คุยกันถึงอนาคต ใครที่มาอนาคตดี ใครไปดี ก็จะได้อุดหนุนส่งเสริมเพื่อน นะ ใครที่ทำงานแล้วก็ลามาซะ ใครที่เรียนต่อก็ขอให้จบสูงๆไปเรื่อยๆ อย่าลืมพบกัน กับเพื่อนทุกๆคนนะ 27 เสาร์ที่ 27 เมษายนที่ศรีราชาลอด
อยากจะรู้ว่าตอนเนี้ยหายเป็นหลายปีอะ แก่กันไปขนาดไหนแล้ว แน่จริงมาเจอกันคืนนั้นนะ
ขอเชิญชวนเพื่อนนักเรียนรุ่น 25 ดาราสมุทรนะครับม.6 มาร่วมงานสังสรรค์ เนี่ยใครที่ลืมไม้เรียวก็อย่าง